สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วครับผมวันนี้มาไกลบ้านหน่อยครับ วันนี้มาที่อำเภอบ้านแท่นครับผม
ไม่ต้องลงดึกมา
มาเล่นปลาใหญ่ครับ นี่ครับ บรรยากาศโดยรวมครับ วันนี้ผู้เหมาครับผมกอฉลามเออกอฉลองครับผมไม่ใช่กอฉลามแต่วันนี้เซียนตั้มครับเซียนตั้มดูแลบ่อครับวันนี้ บ่อยาวๆครับบ่อยาวๆเนื้อที่ประมาณสองไร่กว่าๆครับวันนี้
มาแล้วก็ต้องลง
นี่ครับผมพี่ๆเซียนแหครับรอครับนี่ครับปรึกษากันแล้วครับจะเอากี่เซนลงนี่ครับพี่น้องโอ้ปลางอมไหมเดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่ครับขึ้นปากอยู่ครับ นี่ครับผมเป็นแนวเป็นแนวเลยครับ มาจากไหนครับนี่ครับ
ไอ้ก่อนใต้หินงมครับ
โอ้พี่กรณ์ไทยงมก็เซียนกรณ์ไทยงมครับผม โอ้นี่ครับขึ้นงอมเต็มเลยครับ โอ้ยนี่ครับโชว์แล้วครับพี่น้อง นี่ครับของใหญ่ครับ
เออสัมผัสไอ้กุ้งเมียดาเนี่ยครับกุ้งเมียดากุ้งเมียดา
ประมาณไซส์ประมาณสิบโลครับผม ไม่รู้ว่าจะหนาตัวไม่หนาครับเดี๋ยวรอชมกันครับ
นี่แหละเนี้ยว่าขาดแรงขาดไงอ่ะ เนี่ยตามเสียนหา
นี่ครับช่วงเวลารอครับผม
กุ้งกุ้งกุ้งมันมีสามเส้นหามากวะ
บ่อนี้นี่ครับโอ้โหขึ้นโชว์เลยครับ บ่อนี้รับยี่สิบคนครับผมบ่อสองไร่หน่อยๆครับผม ครับวันนี้ก็จะมาฆ่าของใหญ่ครับเตรียมพร้อมครับอย่างดีครับวันนี้เมื่อคืนได้ไปจับกบไหมครับ
ไม่ฝนไม่ตก
ฝนไม่ตก <laughs> ดูผมไม่ได้ครับเมื่อคืนผมได้อึ่งสามสิบตัวครับ ครับผมเดินอยู่ประมาณยี่สิบโลครับผม <laughs> นี่ครับบรรยากาศโดยรวมครับนี่ครับกองเชียร์ครับผมช่วงเช้าๆครับบรรยากาศดีๆครับวันนี้ไม่มีแดดครับเมื่อวานนี้ฝนตกครับผม
บอกมัน อัน เสือเรื่องๆนี่หอยทิศแรงครับ
โอ้หอยชิดแรงครับผม <laughs> ครับสนุกสนานกันไปครับพี่น้องครับเออเดี๋ยวก็มาดูกันชมก็ใครจะหมานไม่หมานเดี๋ยวรอดูกันตอนนี้แหละครับผม
เออหอยทิศแรง กับกุ้งเมียดา
<laughs> นี่ครับกุ้งเมียดาครับผมฉายานี้ได้มาอย่างไรมาครับ <laughs> นะครับผมนี่ครับ โอ้ยปลาขึ้นงอมเต็มเลยครับถ้าไม่ลงนี่อาจจะนอกน้ำนะครับนี่ครับลักษณะอย่างนี้ครับ ว่าวันนี้ฟิตเต็มที่ครับขอแก้มือครับผมขอแก้มือแก้มือเอาไปแล้วไอ้ตัวจี๊ดเราครับนู่นครับ ไปแล้วครับ ไอ้ตัวนี้จี๊ดจริงๆครับตัวนี้ ชิงรางวัลมาแล้วครับแต่ไม่เคยได้ครับ นี่ครับผม มีอาหารมาขายครับส้มตำ ลูกชิ้นทอด
มันได้อื่นเยอะไหมถามเลย
ต่างคนต่างเพิ่มพลังครับ
ได้ได้หลายบ่
นี่ครับผม บ่อเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ บ่อสวยอยู่ครับ นี่ครับ บ่อนี้มีคนเฝ้าครับผม ไม่มีคนขโมยแน่นอนครับเจ้าของบ่อรับประกันครับผม นี่ครับผม
บัตรสองร้อยครับวันนี้เดี๋ยวเจอกัน เจอกันตอนจบครับ
<laughs>
เจอกันตอนจบครับวันนี้
ทีมงานก็จะร้องครับ
ตัวฉลองครับ
สองร้อยกันจะอ่อนปลาตึมตึม
เจอกันตอนจบครับ
จะอ่อนกุ้ง
โอเคยี่สิบคนครับผมเตรียมพร้อมแล้วครับหนึ่งสองสามเอาจวดครับพี่น้องจวดครับมันมันนะครับทุกคนทุกคนครับผม นี่ครับผมเรามารอลุ้นกันครับผมแห่แรกจะเป็นยังไงครับผม เดี๋ยวมารอลุ้นกันเรื่อยๆครับพี่น้องครับผม นี่ครับ มีตัวโชคอยู่ครับข้างๆครับผม รอลุ้นกันใกล้ๆครับพี่น้องครับไม่ต้องไปไกลครับผมเดี๋ยวรอลุ้นกันใกล้ๆครับ โอ้โหนู่นครับปลาผุดตรงกลางนู้นนะครับพี่น้องเห็นไหมครับโอ้ นี่ครับผม แหชมพูครับใกล้ๆเลยครับนี่ รอดูกันครับ นี่ครับ เดี๋ยวแพนกล้องดูครับผม โอ้เซียนตั้มครับ ปลาขึ้นมาเลยครับ
ไม่ก็อุบาทพูดไว้ล่ะเพิ่งได้แบงกันน่ะ
นี่ครับผมมาดูกันใกล้ๆเลยครับโอ้แห่ชมพูเมื่อกี้ครับตลับเพียนครับพี่น้องโอ้โห
โอ้ยมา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 เฮ็ดซอยกันเนี่ยเขา เพิ่นบ่เห็นดอกผมบังรถไปแล้ว
ใสสวยครับ ใสสวยครับนี่ครับโอ้โหตะเพียนครับผม
แต่เพียนอยู่
แกะอยู่คนเดียวครับห้ามช่วยกันครับผมพี่น้อง
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิพายเบิ่ง เดี๋ยวสิสัน
นี่ครับผม ใจเย็นๆครับดูไปเรื่อยๆครับผมนี่มาดูแหเหลืองครับหนึ่งสองหนึ่งสอง จวดครับพี่น้อง โอ้โห หวานไม่ถึงกันครับผม แหก็ไม่ใช่ว่าใหญ่นะครับผมแต่ว่าพื้นที่ในการหว่านมันใหญ่เกินไปครับมันกว้างครับผม สองไร่หนึ่งงานครับผม ผมว่าไม่ใช่แล้วครับตามสายตาดูครับมันใหญ่กว่านั้นครับผมพี่น้อง ครับเก็บกันเรื่อยๆครับผมได้เรื่อยๆครับผมปลาวันนี้ครับผมพี่น้อง ลุ้นจนมือเก่งครับผมกองเชียร์ครับผมเกาะต้นไม้ดูติดขอบบอเลยครับพี่น้องแอบถ่ายครับผมแอบถ่าย นี่ครับผม ลุยกันเรื่อยๆครับทั้งสองฝั่งครับยังไม่เคลื่อนแพไปกลางเลยครับผมพี่น้องปลาใหญ่ยังไม่มีคนเอาขึ้นเลยฝั่งทิศตะวันตกมีขึ้นอยู่ตัวหนึ่งครับผม เราต้องลุ้นกันครับผม ยังเก็บปลานิลอยู่ครับจวดครับผมหวานแล้วครับผมเรื่อยๆครับ เดี๋ยวรอดูกันครับผม
ไปหาเที่ยวใช้ชีวิตวัยรุ่นให้มันคุ้มก่อน
เอาที่เธอสบายใจเลย
นี่ครับผมพระเอกวันนี้ครับโอ้โห
ถือมานี่ก็สิไปเฮ็ดหลุดมือแม่นบ่
เอาอยู่คนเดียวเลยครับผมเสียนชัยครับคุณหมอชัยครับผมโอ้โหทีเด็ดครับผมพี่น้อง
เออคือคือคือ ไม่ว่าเบิด ออกเนี่ย ห้องโอ้ย
นี่ครับตัดมาหาครับผมเสียนใจครับผมนี่โอ้ยทีเด็ดครับผมนี่
กระเบื้องไว้รุ่น การวัด
แหได้ครับโอ้จัดไปให้เสียครับผมโอ้
ปตะเพียนเพิ่นได้อยู่ทั้งนั้น
โอ้โหตัวใหญ่นะครับติดฝั่งฝั่งนู้นครับผมเดี๋ยวซูมให้พี่น้องดูครับผม โอ้ตัวใหญ่ครับผมขึ้นฝั่งเลยครับ นี่ครับผมเดี๋ยวรอชมกันครับผมเดี๋ยวจะไปชมใกล้ๆครับ
เจ้าของสาบอสิ นั่นเป็นไป
นี่ครับพี่น้องขึ้นมาแล้วครับผมไซส์น่าอยู่ประมาณสัก
เอามาใส่กูมูก็ได้เหรียญของใหญ่ก่อนมูเอา
ห้าถึงหกโลครับผม หมานจริงๆครับพี่น้องโอ้ขึ้นมาแบบนี้ไม่รอดครับ
ปุ๋ยที่มาใส่ตัวเนี่ย
ไม่มีปัญหาครับผมหมานจริงๆครับแหเหลืองครับผม ชาวดอยครับผม
เอาครีมตัดเอาครีมตัดเอา
อืมแล้วมันจอยมันบ่จอยดอกเว้ย
ครีมหนีบ โอ้ยมือจอยเดี๋ยวปลาหน่อยแล้วปลานี่เนาะ
มันกินปลาน้อยอยู่ติ
อะไร มาถามให้กูว่าพ้องมันอะไรอย่าง
โอ้ยมันกูไปพูดแบบนี้แล้วผมขึ้นแล้ว มัดลายมอง ระวังเงียงมันเด้อ
เออนี่แล้วรอย
มันจะหันก็อยู่
รอยรอยเงือกมันแล้วเอา
นี่ครับผมเก็บครับผมเก็บปลานิลปลาตะเพียนไปก่อนครับผมโอ้ยน้ำมันลึกมันกว้างครับพี่น้องเดี๋ยวรอลุ้นกันครับจะมีตัวใหญ่ไม่มีแต่ว่าเห็นผุดเมื่อเช้าโอ้โหมีแต่ใหญ่ๆครับผม
โอ้ยปล่อยให้ไอ้ไปดูเนี่ยก้อนหินไหม ปลาหนุ่ยก็บ่สิก้อน
เพลงไหนทั้งเนี่ย
ในกระสอบ
ยังอ่ะในกระสอบเลย นี่เหรอ เอาบ่ลงน้ำหรือ เออเด้อ
มากะมามามาที่เล่นที่บ้านด้วยเนี่ย
นี่ครับผมโอ้โหนี่ครับแพนี้ครับผมดึงขึ้นมาแล้วครับผม ปลาสวายครับหรือว่าปลาบึกครับผมโอ้ตัวใหญ่พอสมควรครับนี่ครับ นั่งใจเย็นเลยครับแก <laughs> ไม่ต้องรีบครับผมขึ้นมาอยู่บนแพแล้วยังไงก็เรียบร้อยครับผม <laughs> โอ้ครับโอ้โหสู้ยังสู้มืออยู่ครับผม
เดี๋ยวบ่เอาบ่มุมนั่นแหม มุมปลาหยาบ่เอาว่ะบ่เอาผมยังเอาได้บานนี่ ฮะ
ยังเหลือไม่อีกก็ไม่ยังนี่ ฮะ ไม่บ่ ยังอยู่ ติดอีกแล้วดิ โอ้ ผู้ใดคือเฮ็ดบาปให้กรรมกันเนี่ยผู้ใดเป็นคนเอาขึ้นกับไม่นี่นะ
บ่เห็นหรือบ่เอาขึ้น
ติดติดอีกแล้วเนี่ยเอาหมดเนี่ยผมนี่ล่ะ เนี่ย เอาติดอีหลีเนี่ย เนี่ย นั่น ติดอีหลีแล้วนี่ นั่น ก็ติดจังไหนเนาะคนอยู่แม่ เนี่ย คนได้ฮอดไม้ขึ้นมาอีกเห็นบ่
คนมีตอนี่เอง ไอ้รักคือเป็นเพื่อนเสียพื้นที่เจ้าของแล้ว เอ้ยบางทีมงานเด้อฟังทางคุณเป็นเงียบๆเพิ่นจังได๋เก็บข้อมูลนี่ เออบางทีมงาน เขาจะให้
น้ำหันเลยอยู่สั่ง
เสียชื่อเสียงเด้อ
เออ
จังปังอยู่ สุดคุณวันจันทร์ผู้เรียนถูกเสียทีผู้น่ะบันยินน่ะฝากเสียงยัง
นี่ครับได้ยินเสียงหันมาครับโอ้มาเจอเสียงตั้มครับเอาแล้วครับแสดงว่าโดนของใหญ่ครับผม ดูครับผมโอ้ตะเพียนขึ้นมาแล้วหนึ่งตัวครับผมว้ายอุ้ยอะไรอยู่ข้างล่างอะไรอยู่ข้างล่าง เอายกขึ้นมาแล้วครับเป็นยังไงโอ้ ปล่อยไปแล้วครับดูลุ้นครับขาดไม่ขาดครับผม เอาจับหางครับเอา หลุดมืออีกแล้วครับ เอา โอ้ยังไม่อยู่ครับผม เอา ยังไม่อยู่ครับแต่ไม่น่ารอดครับผม รอดูครับเอา ยกขึ้นเลยครับผมจะเหลือไม่เหลือเรียบร้อยครับผมโอ้โห บนแพแล้วครับยอมครับผมซีโรลาไปแล้วครับผมเรียบร้อยครับผมเซียนตั้มครับผมโอ้โหสุดยอดครับ
เขามาปล่อยบางปีไก่ปีก้อนเนี่ยปีที่ว่ามันเริ่มสดหลายๆน่ะ เขาว่าลูกพัดผสมเนี่ยบึกสวายบึก เออบิ๊กไว้ เขาว่าตาต่ำๆมันไปปลาบึกพัดปลาสวายแค่มันปลามันได้กี่ละคนบาปนี่
ตามระวังคนบาปตาม
นี่ครับผมปลายี่สกไซส์ห้าโลครับ
ไม่รู้ไม่เห็น
ขึ้นมาแล้วครับผม หลายตัวครับพี่น้องนี่นี่ครับเราถ่ายอูใหญ่
เอาวันนี้เป็นโควิดพร้อมด้วยนะ
อาจารย์ผมเจียวแหแบบนี้เด้ออาจารย์เด้อ เบิ่งไล่ไปเด้อเจียวแหแบบนี้ละ
โอ้แสดงอาการออกอาการแล้วเด้อวัน
ว้ายได้ปลาแล้วคือจามเพิ่งแถวบัน
ไล่ปลาสิ เฮ้ยโอเคประมาณนี้นะ
สองหนึ่งสองหนึ่งเอาต่อสองหนึ่งฮะต่อสองหนึ่งกันไปอยู่เลยปานนั้นน่ะ
หาซี่หาซี่
น่าจะได้อยู่เลย ได้อยู่ได้มันได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งมั้ง เดี๋ยว
นี่ครับผม
แม่
ได้ตัวใหญ่ครับวันนี้ครับ
ฟ้าทลายโจร ฟ้าทลายโจรเนี่ยมันเศร้า
โอ้แต่ก็พอสมควรกันครับวันนี้ครับผม
น้ำอุ่นทางลง
นี่ครับก็สู้กันต่อครับ
ไปเนี่ยนี่ ข้าขี่เธอได้ยักคืน ท่านข้าขี่เธอออกสิมันสิว่าลงปอด
ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามครับนู่นครับอู้ลากขึ้นมาแล้วครับนู่นครับอือ
โอ
โอ้้นี่ครับปาล์มอยู่ในป่าครับโอ้ เอาแล้วเอาแล้วครับนู่นครับโอ้โห
เป็นจอบร้อยคนละโอ้ย
โอ้โหเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆครับนี่ครับโอ้โหเข้าฝั่งเมื่อกี้ครับผมทั้งไม้ทั้งปลาครับพี่น้อง โอ้โห นู่นครับผมโอ้โหนี่ครับจานนี้ไม่ต่ำกว่าห้าถึงสิบโลครับนี่ โอ้สุดยอดครับผม นี่ครับก่อนจากครับนู่นครับก็ยังสู้กันต่อครับผม ก็ได้กันพอสมควรครับวันนี้ตะเพียนสวยๆครับวันนี้ ยอดครับ นู่นครับเจ้างามเราครับเรียบร้อยครับวันนี้ครับฉีดวัคซีนมาใหม่ๆครับ หว่านแหไม่ออกครับ ครับผมชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับบ้านหนองกระทุ่มครับบัวใหญ่ครับผม ไปหว่านปลานิลใหญ่กันครับผม เดี๋ยวติดตามชมผลงานต่อครับผม พรุ่งนี้ครับ กับทีมงานนักเลงปลาขาลุยของเรานะครับผม คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับผม